สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลย เปิดฉากมาที่เทือกเขาวิญญาณ พวกพระเอกได้เข้าไปแล้วนะครับ ภูเขามรณะชื่อนี้น่าจะเหมาะกว่านะ แม้แต่หมอกก็ยังเป็นพิษ หมอกนี่ไม่สามารถแยกประสาทสัมผัสได้ไม่แปลกใจเลยที่วังแห่งวิญญาณจะซ่อนท่านเหยาเฉินไว้ที่นี่ อืมจริงแล้วมันก็ยังมีประโยชน์ต่อพวกเราเช่นกัน เราสามารถใช้โอกาสนี้ไล่ตามพวกวังแห่งวิญญาณได้เร็วขึ้น เราต้องตามให้ทัน แยกการรับรู้ค่อนข้างยากเหมือนกันแฮะ ข้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ ว้า มีอสูรโผล่มานะครับ ตัวใหญ่บ้า สัตว์อสูรระดับแปด ระวังตัวด้วยข้าจัดการเอง สัตว์อสูรตัวนี้ข้าได้จัดการมันแล้วพวกท่านมาช้านะท่านเฟิง เอ๊ะ ปรากฏผู้ชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ใครกันเนี่ย ดาบ ดาบเหล็กทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ คนรู้จักของท่านงั้นเหรอ เยี่ยมมาก คนคนนี้สามารถจัดการสัตว์อสูรระดับแปดได้อย่างง่ายดาย เหยาเฉินนั้นเป็นผู้มีพระคุณของข้า ข้าขอร่วมทางไปกับพวกท่านด้วย แต่ ดีวังแห่งวิญญาณ นั้นแข็งแกร่ง ยิ่ง มีคนที่แข็งแกร่งหลายคน งานนี้ก็จะง่ายขึ้น เฮ้ เมื่อครั้งที่ครอบครัวของข้าถูกสังหารท่านเหยาเฉินได้เข้ามาช่วยให้ข้า ได้แก้แค้น ประตูดาบหยก โดยไม่กลัวสิ่งใดๆและวันนี้ข้าได้ข่าวว่าท่านเหยาเฉินถูกจับตัวไป ข้าจึงรีบมา ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่านข้าน้อยเสี่ยวเอี้ยน ฮิ ยิ้มกันนะครับ ก็กำลังบินต่อไปนะครับ สายหมอกแห่งเทือกเขา วิญญาณปกคลุมผืนป่าตลอดทั้งปีเป็นการยากที่จะรู้กลางวันกลางคืน แต่ทุกคืนสัตว์อสูรจะก้าวร้าวและโหดร้ายความแข็งแกร่งของพวกมัน จะเพิ่มขึ้นดังนั้นจึงเป็นการดีที่เราจะเร่งฝีเท้าในตอนนั้น ตกลง ข้าเองก็คิดเช่นนั้น ทุกคนหยุดก่อนมีบางอย่างอยู่ข้างหน้า ระดับแปดฮอนทองคำ มาเลย เอ๋อเดะสัตว์อสูรไม่รู้วิ่งวิ่งหนีอะไรมาครับวิ่งผ่านพระเอกไปเฉยเลย เสี่ยวเอี้ยน มาอีกแล้ว ระดับแปดแรงพิษ ระดับแปดเสือหยินหยาง วิ่งกันหน้าตั้งเลยนะครับ หนีอะไรกันมาฟะ หรือว่าฮอนทองคำ จะถูก เสือหยินหยางกับแรงพิษล่าอยู่ทุกคนระวังตัวด้วยเสือหยินหยางและแรงพิษ นั้นโหดร้ายมาก ปลิว ผ่านไปอีกแล้วนะครับเอ๊ มันอะไรกัน อะไรกันมีสิ่งใดที่สามารถทำให้สัตว์อสูรวิ่งหนีหางจุกตูดแบบนี้ได้ มาอีกแล้วครับฝูงหนึ่ง นี่มันอะไรกันหรือว่าพวกมันกำลังวิ่งแข่งมาราธอนกัน โอ๊ย กระต่ายตัวเล็กพลัดตกลงนะครับ โดนตัดเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นที่ข้อขาข้อเท้า ที่ขามีรอยแผล หรือว่าฝูงมด พวกมันน่าจะเจอฝูงมดกัดหิน ฝูงมดกัดหินเหรอ ฝูงมดกัดหินอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารพวกมันมีจำนวนล้นหลามไม่มีที่สิ้นสุดสถานที่ที่พวกมันผ่าน จะเหลือเพียงแค่กระดูกพวกมัน ต้องรีบออก พวกเราต้องรีบออกไปจากแถวนี้ หา หืม มีใครกำลังร้องเพลงอยู่ข้าจะไปดูก่อนนะ จื้อหยานเจ้าอย่าไปไหนเดี๋ยวก่อน ยายเด็กนี่ พวกท่านไปก่อนข้าจะตามไป กับนาง จื้อหยานเจ้าอยู่ที่ไหน เอ๊ะ จื้อ โดนฝูงมดล้อมไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวจื้อหยานข้ามาช่วยแล้วความโกรธเกรี้ยวของโพธิสัตว์ ตึก พวกโซเยาได้มาจับมือไว้นะครับใจเย็นๆก่อนดูสถานการณ์ก่อน หา เสี่ยวเอี้ยนเจ้าพวกเจ้าดูนี่สิ มาดูเพื่อนใหม่ของข้าสิฝูงมดกัดหิน มะมดกัดหินมาเพื่อนใหม่ ข้าเพิ่งเคยเห็นลักษณะ ทักษะเช่นนี้ ที่สามารถทำให้มดกัดหินที่น่าสยดสยอง และดุร้ายยอมเป็นเพื่อนให้ ได้ ยอดเยี่ยมจริงๆ ร่างกายหลักของจื้อหยานคือมังกรโบราณ ไม่น่าแปลกใจเลย เจ้าเด็กบ้านี่เจ้าไม่กลัวตายเลยเหรอ เฮ้กะครั้งต่อไปเจ้าอย่าทำแบบนี้อีกนะ เฮ้เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ของข้าถามว่าเจ้าต้องการรู้ว่าห้องโถงวิญญาณตั้งอยู่ที่ไหนหรือไม่ มันสามารถนำทางพวกเราไปได้ไหม ขอบคุณพี่สาว อะ ไม่สิ ท่านราชินี วังแห่งวิญญาณ ในที่สุดก็มาถึงท่านอาจารย์ ก็จบตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย